สวัสดีครับ พบโบราณวัตถุหรือว่าศิลปะวัตถุชิ้นสำคัญนะครับ เป็นฐานรูปเคารพเนื่องในศิลปะจาม หรือว่าจะเรียกเป็นศิลปะร่วมศรีวิชัยก็ได้ที่สัมพันธ์กับจาม พบที่สุราษฎร์ธานีวัดป่าเลไลนะครับ อยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ศิลปะวัตถุนี้นะครับ สะท้อนภาพของศรีวิชัยในฐานะที่เป็นชุมทางทางการค้า มีความสัมพันธ์กับหลากหลายทั้งเหนือใต้ออกตก ทำให้มีรูปแบบศิลปกรรมที่ปรากฏในพื้นที่หลากหลายตามไปด้วย เอาที่เรื่องการพบศิลปวัตถุนี้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการพบโดยบังเอิญนะครับ โดยคุณอัฐพงษ์บุญสร้างที่จัดทริปไปสำรวจที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่พบนี่คือระหว่างจัดทริปเที่ยวศรีวิชัยที่ไชยาของบุญสร้างทัวร์ ซึ่งตอนที่เราเจอเนี่ยเราก็จะมีไปที่วัดป่าลีไลด้วย วัดป่าลีไลจะมีไฮไลท์ก็คือจะเป็นใบเสมาที่ยกย่องว่าสวยงามที่สุดในสุราษฎร์เลย ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาเราจอดรถเนี่ยเราต้องเดินไปที่โบสถ์เพื่อจะไปดูเสมาแต่พอดีวันนั้นเนี่ยมีพระของวัดเนี่ยนั่งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับโบสถ์นะครับอาจารย์ผมก็เลยไปกราบท่านพอเมื่อตอนกราบท่านเนี่ยตาผมเนี่ยไปเห็นแท่นหินเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้ครับอาจารย์ จากประสบการณ์ที่เคยเดินทางแล้วเห็นวัตถุโบราณมาครับเราก็จะสังเกตว่ากลุ่มไชยาเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีหินทรายหินทรายแดง แล้วอันเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยมันน่าสังเกตตรงที่ว่า มันเป็นหินทรายแดงแล้วมันมีการตัดแล้วมีการบากเป็นร่องรอยที่น่าสงสัย ผมก็เลยขอเข้าไปดูใกล้ๆแต่ว่าเดิมเนี่ยคว่ำ ก็เลยมองด้านชั้นล่างฮะโดยรอบๆแล้วก็เจอลายแต่ตอนแรกลายมันกลับหัวกันอยู่ครับก็เลยปัดๆหน่อยแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นข้อมูลก่อนแล้วก็แจ้งกับทางเครือข่ายที่เป็นการอนุรักษ์ท้องถิ่นนะก็คือท่านเจ้าอาวาสวัดแก้วนะวัดรัตนารามก็คือท่านพระมหาธงชัย ท่านก็ได้นำเรียนท่านนายอำเภอไชยาแล้วส่วนผมเนี่ยก็เอาลายตัวเนี้ยส่งให้กับอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์เจี๊ยบนะในการช่วยกันวิเคราะห์ดู คือเดิมเนี่ยของมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นละฮะ ทางวัดเนี่ยไม่รู้ไปจากไหนเขาก็เอามาคว่ำไว้ตรงนั้นสักสี่สิบห้าสิบปีได้เหมือนกันครับอาจารย์ ตอนผมเจอวันแรกเนี่ยคือเจอวันที่หนึ่งแล้วก็แจ้งไปใช่ไหมแล้ววันที่สองเนี่ยทางผู้ใหญ่ท่านก็มาที่พื้นที่ ก็ช่วยกันเปิดขึ้นมานะครับสรุปแล้วว่าด้านไหนมันจะกลวง มันเป็นการคว้านนะอาจารย์ตอนเราหงายเข้าไปเนี่ยมันจะมีปูนด้วย เป็นปูนคล้ายๆกับปูนที่ฉาบผนังปราสาทวัดแก้วครับอาจารย์ คือตรงเนี้ยผมก็เลยแจ้งกับทางคณะก่อนว่าอย่าเพิ่งไปล้างปูนออกนะรอทางกรมศิลปากรทางกรมวิทยาศาสตร์ตรงเนี้ยเข้าไปตรวจสอบก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าชั้นต่อจากชั้นปูนลงไปเนี่ยเขามีการเก็บอะไรไว้หรือเปล่าและที่สำคัญเนี่ย ปูนมันสามารถช่วยดูอายุได้ว่าเป็นช่วงเวลาไหน
ศิลปะของศรีวิชัยเอาจริงๆหลากหลายมากเลยนะ เหมือนกับมี สี่ห้า กลุ่มเลยอะ กลุ่มแรกก็คือก่อนที่จะเป็นศรีวิชัยเนี่ยเขาก็จะสัมพันธ์กับอินเดียใต้แล้วก็อินเดียเหนือ อินเดียใต้ก็จะรับภาษาแล้วก็ตัวอักษรมาด้วยนะ ในขณะที่อินเดียเหนือเนี่ยในช่วงหลังช่วงประมาณสักปีพศหนึ่งพันสามร้อยนะครับ ก็จะรับศิลปะแบบปาละเนี่ยเข้ามามาก แล้วก็ถือว่าเป็นแกนให้กับศิลปะศรีวิชัยซึ่งเป็นกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองก็คือศิลปะศรีวิชัยเอง จะแยกเป็น สามถึงสี่ พื้นที่นะครับ ก็คือพื้นที่ในภาคใต้ พื้นที่ในมาเลเซีย พื้นที่ในเกาะสุมาตรา แล้วก็พื้นที่ในเกาะชวา ลักษณะโดยรวมก็จะคล้ายๆกับศิลปะปาละ แล้วก็นับถือพุทธมหายาน เพียงแต่ว่าจะมีลักษณะท้องถิ่นที่แตกต่างออกไป ส่วนกลุ่มที่สามก็คือศิลปะจามปา ถือว่าเป็นศิลปะที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ทางการค้า แล้วก็ความสัมพันธ์ทางศิลปวัฒนธรรมนะครับ ที่มีกับอาณาจักรจามปาซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญก่อนที่จะไปถึงจีน แล้วก็เป็นผู้คนที่ใช้ภาษากลุ่มเดียวกันด้วยแหละ ก็เลยเป็นเสมือนคู่ค้าที่มีความใกล้ชิด แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันสูง ในขณะที่กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นศิลปะแบบโจละในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบหกเลย คราวนี้กลับมาที่ศิลปะแบบจามปาจะมองเป็นศิลปะร่วมก็ได้ เพราะว่านอกจากจะพบที่ประเทศเวียดนามและก็พบที่ภาคใต้บ้านเรา แล้วก็พบที่อินโดนีเซียด้วย
จริงๆกลุ่มอาณาจักรจามแล้วก็ศรีวิชัยเนี่ยนะครับมันเป็นอาณาจักรของกลุ่มคนที่พูดตระกูลภาษาออสโตรนีเซียนะครับหรือออสโตรนีเซียน ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มเดียวกัน มันก็จะมีความใกล้เคียงกันหลายอย่างเพราะฉะนั้นในไซต์ที่ชัยยาซึ่งเรากำหนดว่าเป็นศิลปะศรีวิชัยเนี่ยนะครับจริงๆในบริเวณภาคใต้ของบ้านเราเนี่ยก็พบศิลปกรรมที่มีความละม้ายคล้ายจามอีกหลายแห่งนะครับอย่างเช่นที่ชัยยาเองเนี่ยก็จะมีเจดีย์วัดแก้วหรือตัวปราสาทเป็นปราสาทอิฐซึ่งมีลักษณะการทำเสาหลอกแล้วก็มีการเตาะร่องเสาหรือทำลวดลายที่เสาคล้ายกับศิลปะจามเหมือนกัน หรือว่าที่สุราษฎร์ธานีเองก็จะมีถ้ำชื่อถ้ำคูหาที่มีพระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาทลักษณะคล้ายกับศิลปะลงเตือนในจามนะครับ ก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน ในขณะที่ตัวที่เกาะสุมาตราที่ปาเลมบังเองอาจจะเหลือหลักฐานค่อนข้างน้อยเพราะว่าถูกเมืองรุ่นใหม่ทับไปแล้วแต่ว่าในเมืองใกล้เคียงกันคือเมืองจำดีเนี่ยนะครับซึ่งมีโบราณสถานอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แห่งก็จะพบว่าพวกประติมากรรมไม่ว่าจะเป็นสิงโตทวารบาลหรือว่าเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีลวดลายการประดับตกแต่งคล้ายคลึงกับศิลปะจามปาที่พบในเวียดนามมาก เพราะฉะนั้นก็เห็นในความสัมพันธ์ของกลุ่มคนที่ได้อยู่ต่างอาณาจักรกันเนี่ยแต่เหมือนกับว่าเขาก็เป็นเครือญาติกันแล้วก็พูดภาษาในตระกูลที่สามารถจะสื่อสารกันรู้เรื่อง ก็ทำให้สองศิลปะที่มีความใกล้เคียงกันแล้วก็มาพบอยู่ในบ้านเราด้วย
ตั้งต้นเลยเนี่ยศิลปะศรีวิชัยหรือว่าศิลปะจามปาก็ดีเนี่ยที่มาคือมาจากอินเดียหรือเปล่า
น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากทางอินเดียคือตั้งแต่สมัยศิลปะคุปตะจนกระทั่งถึงปาละนะครับพวกร่องรอยพวกกระหนกที่เป็นเหมือนกระหนกประกาศหรือกระหนกผักกูดเนี่ยนะครับส่งมาจากทางอินเดียแต่แล้วก็จะมาเพิ่มเติมรายละเอียดแล้วก็ปรับให้ท้องถิ่นมากขึ้นเช่นใบมันจะมีความหยักมากขึ้นเส้นกดไปกดมาอย่างที่ท่านอาจารย์เชษฐ์สิงห์สันทลีนะครับเรียกว่ากระหนกลายเส้นขนมจีนนะครับ
ลองประมวลภาพศิลปะจามปาที่พบในภาคใต้บ้านเรานะครับก็มีฐานรูปเคารพองค์นี้พระโพธิสัตว์พระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาท ปราสาทวัดแก้ว แล้วก็มีมุขลึงองค์นี้ด้วย มุขลึงองค์นี้ก็น่าสนใจนะครับนักวิชาการเนี่ยสงสัยว่าจะเป็นมุขลึงที่ถูกกล่าวไว้ในจารึกปราสาทโพนครหรือเปล่า คือในจามปาเนี่ยจะมีจารึกที่เล่าว่าในปี หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด นะครับ มีพวกทะเลใต้ยกกองเรือไปตีบ้านเมืองแล้วก็วิหารโพนครนำเอามุขลึงและก็ทรัพย์สินอันมีค่าไป ก็ปรากฏมุขลึงในบ้านเราพอดีแล้วก็เป็นศิลปะจามปาก็สงสัยว่าจะเป็นองค์นี้หรือเปล่า ในขณะเดียวกันในชัยยาเนี่ยก็จะมีจารึกวัดเวียงนะครับ ที่ระบุพศกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ใกล้เคียงกันก็คือปี หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด จะใช้คำว่าจารึกวัดเสมาเมืองนะครับเพราะว่ามีการย้ายไปที่วัดเสมาเมืองนคร ในช่วงที่มีการบูรณะบ้านเมืองในสมัยพระเจ้าจันทรภานุ แต่ว่าเรื่องราวจริงๆอ่ะจะเป็นเรื่องราวของพระเจ้าศรีวิชยะ หลายท่านคงเคยอ่านผ่านตาแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ พระองค์มีพระเกียรติแผ่ไพศาลกล้าหาญอดทนหนักแน่นสง่างามเมตตากรุณา พระองค์สร้างปราสาทสามหลังด้วยอิฐให้เป็นที่บูชาพระโพธิสัตว์ผู้ที่ถือดอกบัวผู้ที่ถือวัชระและพระชินพุทธเจ้าถวายแด่พระชินราชสถิตอยู่ทั้งสิบทิศ ก็มีระบุศักราชด้วยนะครับหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งจะตรงกับพศหนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ปีเดียวหลังจากจารึกปราสาทโพนคร หลักฐานทั้งหมดนี้นะครับ รวมถึงหลักฐานที่พบใหม่ก็คือแท่นรูปเคารพเนี้ยสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์กับศรีวิชัยที่มีกับบ้านเมืองต่างๆนะครับรวมถึงในอาณาจักรจามปา
เป็นการสะท้อนภาพว่ามันมีการติดต่อปฏิสัมพันธ์จากไชยากับจำปาดงเดือนเนี่ย ไชยากับดงเดือนเนี่ยเป็นมหายาน มาจากไหนเราก็ต้องตอบว่าปาละ ในเวลาประมาณวันที่สิบสี่
คราวนี้ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสี่ศรีวิชัยตอนนั้นเป็นมหาอำนาจทางการค้าที่มันอยู่ระหว่างอินเดียกับจีน
ศรีวิชัยเป็นพ่อค้าคนกลางเป็นเหมือนชาวซอกเดียนในเส้นทางไหม แต่ตรงนี้เขาจะเป็นศูนย์กลางระหว่างเส้นทางอินเดียกับจีน เส้นทางนี้มันมีจุดเดียวที่เป็นคอคอดที่หนีไม่ได้คือศรีวิชัย ศรีวิชัยไม่ใช่รัฐเดียวนะฮะ ในอดีตศรีวิชัยเป็นกลุ่มการค้าที่มีเจ้านายวรรณะตามอินเดียเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะการค้ายึดเมืองท่าต่างๆเอาไว้เป็นเมืองของตัวเองและสมประโยชน์กันด้วยการเจรจาคือพูดง่ายๆว่าแชร์อ่ะยุโรปต้องการอะไร จีนส่งผ้าไหมกับเครื่องกังไส โดนเก็บสามชักหนึ่ง
อืม
และสามชักหนึ่งทำไงต่อสามชักหนึ่งก็เอามากระจายอยู่ในคนชั้นปกครองนี้แหละในรัฐต่างๆและรัฐที่อยู่ใกล้ทะเลก็จะได้ประโยชน์คือเก็บสวยส่วนรัฐที่อยู่ใกล้บกหรือใกล้ภาคสมุทรก็จะมีเรือเล็กออกไปหาของป่าเครื่องเทศหาสินค้าที่ทางยุโรปอาหรับหรือทางจีนต้องการคือพูดง่ายๆว่ามีการสมประโยชน์เขาเรียกว่ามีผลต่างตอบแทนไม่ใช่อาณาจักร
อืม
แต่มันก็มีความขัดแย้ง
อืม
รัฐทางใต้กับรัฐทางเหนือมีการทะเลาะกัน มันมีร่องรอยสงครามในในศรีวิชัยคือรบกันในกลุ่มของสมาคมการค้าเนี่ยโดยรัฐทางบนเนี่ยยกกองทัพไปตีทางด้านล่าง
คราวนี้พอมันเกิดความขัดแย้งกันเนี่ยผมจะกระโดดไปที่จุดที่มันมีสงครามจากโจรละคือ โจรละเนี่ยก็คงจะขัดแย้งหรือว่าไม่พอใจกับกลุ่มการค้านี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ โจระอยู่ในแคว้นอันธรประเทศกับทมิฬโจระเติบโตขึ้นมาในช่วงหลังที่เขาตีกลุกยะแตกเขาตีปรวะแตกอินเดียใต้เป็นของเขา แต่อินเดียเหนือเป็นของปาละ เส้นทางการค้าเมื่อผ่านจากช่องแคบมาลากาแล้วจะต้องมาผ่านเขาที่ศรีลังกาเพื่อไปยุโรปเรือพวกนี้ถูกกักอยู่ที่มาลากาเยอะมาก
อืม
อยู่ในเขตศรีวิชัย อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งนะครับคือคือกองทัพเรือใหญ่ของโจระต้องมาตีศรีวิชัย นั่นคือหลักฐานสำคัญในจารึกตันซอว่า โจระต้องไปตีถึงสิบสองเมือง ของกลุ่มสมาคมการค้า โจระตีเสร็จก็ทำให้เส้นทางการค้ามันถูกเปิด
ในจารึกกันซอหรือว่าจารึกตันจาวู ก็จะเล่าถึงกษัตริย์โจละนะครับพิชิตเมืองต่างๆทรงพิชิต ประตูมณีแห่งศรีวิชัยประตูมณีแห่งปันนาย เมืองมาลายู มายิรุทิงคำ อิลังคสุกะ มัปปะปะลัม เมวิลัมบันกัม วาไลปปันทูล ตะไลตะโกลัม มาตะมาลิง อิลามุไรเทสัม มานักกวรัม แล้วก็เมืองเคดารัม รายการตอนนี้เล่าถึงความสำคัญของหลักฐานชิ้นนี้ที่พบนะครับในขณะเดียวกันก็ให้ภาพ ของศรีวิชัยซึ่งเป็นกลุ่มบ้านเมืองอะทั้งในเขตภาคใต้มาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียซึ่งมีความสัมพันธ์เหนือใต้ออกตกกับรัฐหลายด้านทั้งที่เป็นคู่ค้าแล้วก็ทั้งที่เป็นคู่แค้นกัน หลักฐานชิ้นนี้นะครับช่วยให้เราเห็นภาพของศรีวิชัยที่มันมีความหลากหลายขึ้นทั้งในแง่ของพื้นที่และในแง่ของมิติ พื้นที่ก็คือมีความสัมพันธ์กับทางอินเดียเหนืออินเดียใต้ชวาภาคกลางรวมถึงในประเทศเวียดนามหรือว่าอาณาจักรจามปาโบราณส่วนในแง่ของมิตินะครับมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์หลากหลายมิติทั้งในแง่การค้าผลประโยชน์ในแง่ของศิลปะวัฒนธรรมภาษาที่ใช้ภาษาร่วมกันแล้วก็ในแง่ของการดองสายเลือดหรือว่าดองญาติ โดยเฉพาะในละแวกรัฐที่อยู่ใกล้กัน คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลแบบนี้แล้วมีความเห็นอย่างไรก็ลองแลกเปลี่ยนกันมาได้